สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BTiK Channel นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับผมเอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดของทาง RoV กันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมใหม่ในวันนี้เนี่ยครับก็จะเป็นกิจกรรมโรงเรียน RoV นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีแจกของแล้วก็สกินฟรีมากมายนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นสกินของทางเซลฟิสนะครับที่จะเข้ามาใหม่ในวันที่ 29 นี้ครับซึ่งในส่วนของสกินเซลฟิสที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ามันจะสวยงามสักแค่ไหนกันเชียวนะครับเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันเลยครับผม ครับเนี่ยครับก็ในส่วนของสกินเซลฟิสใหม่นะครับก็จะมาในโมเดล ในชุดของนักวิ่งนะครับเนี่ยครับก็ค่อนข้างสวยงามนะครับชุดสีฟ้านะครับ ถือหอกของเขาเนี่ยครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะครับ มากับผมสีฟ้าแล้วก็ โพกผ้าโพกหัวด้วยนะครับผม ในส่วนของวิธีการรับสกินเซลฟีดนะครับจะมีวิธีการรับยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมก็ก่อนอื่นเรามาสรุปกิจกรรมโรงเรียน RoV กันก่อนนะครับ ก็จะมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมเย็นนี้เจอกันนะครับจะเป็นการสะสมเข็มกลัดนะครับแลกรับสกินใหม่ถาวรนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สกิลแกร็กนะครับคล้ายๆยากุซ่านะครับอันนี้ก็ค่อนข้างสวยงามซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มให้สะสมตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 11 กันยายนนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับในส่วนของกิจกรรมที่2เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมชมรม RoV นะครับเลือกชมรมทำภารกิจรับสกินถาวรนะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับให้เรากดเข้าร่วมชมรมนะครับตั้งแต่วันที่ 21 นะครับถึงวันที่ 30 นะครับซึ่งเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับสกินครับไม่ว่าจะเป็นเซเลกานะครับลอเลี้ยวนะครับ หรือแม้กระทั่งวิปแล้วก็มอทอนะครับค่อนข้างสวยงามนะครับก็อย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมกันนะครับต่อมาเป็นกิจกรรมที่3นะครับก็จะเป็นกิจกรรม ชมรมกีฬา RoV นะครับผมวิ่งแข่งขันเพื่อรับสกินใหม่ถาวรนะครับเนี่ยครับในวันที่ 29 ถึงวันที่ 13 นะครับเพียงแค่เรากดเข้ามาร่วมชมรมกีฬา RoV นะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้รับสกินเซลฟิตฟรีแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับปักหมุดไว้เลยนะครับวันที่ 29 นะครับหมดเขตวันที่ 13 นะครับผม กิจกรรมที่4นะครับก็จะเป็นกิจกรรมงานโรงเรียน RoV นะครับ ก็จะรับรูปกรอบรูปโปรไฟล์และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็กิจกรรมที่5นะครับก็จะเป็นกิจกรรมชมรมนักเต้น RoV นะครับก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับเพื่อลุ้นรับท่าเต้นฟรีนะครับก็มีท่าเต้นหลากหลายตัวละครนะครับก็อย่าลืมไปทำกันนะครับในวันที่ 22 ถึงวันที่ 30 นะครับผมและกิจกรรมสุดท้ายนะครับเป็นกิจกรรมฉลองเปิดชมรมเปิดให้เล่นทุกโหมดทุกฮีโร่ ฟรีนะครับในวันที่ 28 29 นะครับสำหรับสายฟรีนะครับอยากเล่นฮีโร่ตัวไหนฮีโร่เข้าใหม่นะครับก็เข้ามาเล่นได้ฟรีนะครับในวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 นี้กันเลยนะครับผมนอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับเพื่อให้เรากดมาลุ้นรับของรางวัลได้ฟรีนะครับกิจกรรมอื่นๆจะมีอะไรก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมครับกิจกรรมแรกครับก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินรับเลยครับกรอบโปรไฟล์ชมรม RoV สุดเท่นะครับผมซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็จะรับได้เพียง 1 กรอบเท่านั้นนะครับเพื่อนๆชื่นชอบกรอบรูปโปรไฟล์ของอันไหนนะครับก็ คลิกกดรับได้เลยนะครับผม สำหรับผมเนี่ยก็จะชอบในส่วนของ กรอบโปรไฟล์ของคาเฟนี่นะครับเพราะค่อนข้างสวยงามนะครับเป็นสีม่วงนะครับผม แล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม เล่นโหมด 5vs 5 หรือจัดอันดับนะครับเพื่อรับฟรีรูปโปรไฟล์คาเฟนี่นะครับโอ้อันนี้โคตรสวยเลยครับทุกคนแบบเป็นโปรไฟล์คาเฟนี่นะครับน่ารักฟุ้งฟิ้งมากครับสีม่วงนะครับก็อย่าลืมเข้าไปทำกันนะครับเพียงแค่เล่นโหมด 5v5 นะครับหรือจัดอันดับจำนวน 3 เกมนะครับก็สามารถรับกรอบรูปโปรไฟล์ได้ฟรีแล้วครับผม แล้วก็กิจกรรมต่อไปครับก็จะเป็นรับฟรีชิ้นส่วนรูนนะครับจำนวน 2,900 ชิ้นนะครับสำหรับใครที่เป็นนัก สะสมรูนนะครับก็อย่าลืมเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมครับเพียงแค่เล่นโหมด 5vs 5 นะครับหรือจัดอันดับเพียง 1 เกมเท่านั้นครับก็รับไปเลยชิ้นส่วนรูน 2,000 กว่าชิ้นนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 สิงหานะครับแล้วก็จะหมดเขตในวันที่ 24 สิงหาคมนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนครับ สำหรับกิจกรรม RoV ที่ผมเอามาอัปเดตให้ได้รับชมกันในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก่อนจะจากลากันไปนะครับผมก็จะมี สกินเซลฟิตมาให้ดูกันนะครับว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลย
Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
Music keeps me all night long. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing.